สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะในชั่วโมง สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ เพราะฉะนั้น ในสิ่งที่เราเรียนน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะสำหรับเรื่องหินก็คือซากดึกดำบรรพ์เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นกิจกรรมที่ 2.2 ก็คือซากดึกดำบรรพ์มีประโยชน์อย่างไรนะคะ ให้นักเรียนรู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะคะ การที่เรามีซากดึกดำบรรพ์นี้มีประโยชน์อย่างไรนะคะ ดูคลิปจบก็ทำกิจกรรมฉันรู้อะไรเหมือนเดิมนะคะไปดูคลิปกันค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบครูกมลลักษณ์ถนัดกิจและทอดกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับคุณครู แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เอ๊ะ คุณครูกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
คุณครูกำลังดูข่าวซากดึกดำบรรพ์อยู่ค่ะทอดนี่ไงคะ รูปนี้เป็นซากดึกดำบรรพ์ปะการังที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พื้นที่นี้เป็นภูเขา พบซากดึกดำบรรพ์ปะการังกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นที่เลยค่ะ
โอ้โห ซากดึกดำบรรพ์เต็มเลยครับ แต่ทอดอะสงสัยจังเลยว่าทำไมซากดึกดำบรรพ์ปะการังเนี่ยพบอยู่บนภูเขาได้ยังไงอะครับ ทอดคิดว่าปะการังเนี่ยน่าจะอยู่ในทะเลมากกว่านะครับ
นักเรียนสงสัยเหมือนกันกับทอดไหมคะว่าทำไมซากดึกดำบรรพ์นี้ถึงพบบนภูเขาได้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ กิจกรรมที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ 2.2 ซากดึกดำบรรพ์มีประโยชน์อย่างไร ก่อนทำกิจกรรมเดี๋ยวเราไปอ่านจุดประสงค์ของกิจกรรมในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นกันก่อนนะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนอ่าน เมื่ออ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาตอบ 3 คำถามนี้กันค่ะ คำถามนะคะ ข้อที่ 1 กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องอะไร คำถามข้อที่ 2 นักเรียนจะเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีใด และคำถามข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อเรียนเสร็จแล้วนักเรียนจะทำอะไรได้ค่ะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอเพื่อตอบคำถาม และเมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วก็กลับมากดเล่นวิดีโอเพื่อเรียนรู้กันต่อได้เลยค่ะ อ่านกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะ คำถามข้อที่ 1 กิจกรรมนี้นักเรียนจะเรียนเรื่องอะไร ถอตอบได้ไหมคะ
เรียนเรื่องประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ครับ
ใช่แล้วค่ะ ข้อที่ 2 นักเรียนจะเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีใดคะ
จากการรวบรวมข้อมูลครับ
ใช่แล้วค่ะ คำถามข้อที่ 3 เมื่อเรียนเสร็จแล้วนักเรียนจะทำอะไรได้ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ค่ะ เมื่อเรียนเสร็จแล้วนักเรียนจะสามารถอธิบายประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมในหัวข้อทำอย่างไรกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลาอ่านกันสักครู่ค่ะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนเพื่ออ่าน และเมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมากดเล่นวิดีโอเพื่อเรียนรู้กันต่อได้เลยค่ะ นักเรียนและทอสอ่านกันจบแล้วใช่ไหมคะ
อ่านจบแล้วครับ
ข้อแรกนักเรียนต้องทำอะไรคะ ทอสตอบได้ไหมคะ
อ่านใบความรู้และสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ครับ
ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะสืบค้นข้อมูลจากแหล่งใดได้บ้างคะ ทอสลองยกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อยได้ไหมคะ
สืบค้นข้อมูลได้จากหนังสือในห้องสมุด หรือว่าสืบค้นข้อมูลได้จากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือครับ
ใช่แล้วค่ะ การสืบค้นข้อมูลสามารถทำได้หลายวิธีเลยค่ะ อย่างเช่น สอบถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านซากดึกดำบรรพ์ หรือจะสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต โดยการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ต้องเลือกสืบค้นจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ อย่างเช่น เว็บไซต์ที่เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านซากดึกดำบรรพ์ หรือเว็บไซต์ที่มีเอกสารอ้างอิงค่ะ แล้วหลังจากอ่านใบความรู้และสืบค้นข้อมูลไปแล้ว นักเรียนจะต้องทำอะไรต่อเอ่ย ทอตอบได้ไหมคะ
อภิปรายเกี่ยวกับประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์บันทึกผลการทำกิจกรรม และนำเสนอข้อมูลในรูปแบบที่น่าสนใจครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วทอดคิดว่าการนำเสนอในรูปแบบที่น่าสนใจทำได้อย่างไรบ้างคะ
สำหรับทอดนะครับ ทอดวาดภาพหรือว่าใช้โปรแกรมนำเสนอครับ อย่างเช่น โปรแกรม PowerPoint
ใช่แล้วค่ะ นักเรียนสามารถเลือกรูปแบบการนำเสนอแบบอื่นๆตามที่นักเรียนสนใจได้เลยนะคะ นักเรียนและทอสน่าจะเข้าใจขั้นตอนการทำกิจกรรมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
เย้เย้เย้ไปทำกิจกรรมด้วยกันนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนและทอสอ่านใบความรู้เรื่องประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์กันก่อนนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนเพื่ออ่าน และเมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมากดเล่นวิดีโอเพื่อเรียนรู้กันต่อได้เลยค่ะ
ซากดึกดำบรรพ์มีประโยชน์ยังไงกันบ้างนะ ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนและทอสน่าจะพอเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
หุยทอดอ่านแล้วนะซากดึกดำบรรพ์เนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนและทอสเนี่ยไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์กันนะคะ
ได้เลยครับ
นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนเพื่อทำกิจกรรม และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็กลับมากดเล่นวิดีโอเพื่อเรียนรู้กันต่อได้เลยค่ะ นักเรียนและทอสอ่านใบความรู้และสืบค้นข้อมูลกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ซากดึกดำบรรพ์นำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนและทอสอภิปรายประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ในด้านต่างๆ และบันทึกผลลงในแบบบันทึกและนำเสนอกันนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนเพื่อทำกิจกรรม และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็กลับมากดเล่นวิดีโอเพื่อเรียนรู้กันต่อได้เลยค่ะ นักเรียนและทอร่วมกันอภิปรายประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ในด้านต่างๆกันแล้วใช่ไหมคะ ไหนทอสช่วยเล่าให้ครูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ทอดขอนำเสนอผลงานนะครับ ทอดเขียนไว้แบบนี้ครับ
โอ้โห ทอดเขียนประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์มาเยอะแยะเลย ไหนทอสช่วยเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ 1. ซากดึกดำบรรพ์ใช้ศึกษาการลำดับชั้นหินครับ คือซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุมากกว่าจะสะสมตัวอยู่ในหินที่มีอายุมากกว่า ซึ่งอยู่ชั้นล่าง และซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุน้อยกว่า จะสะสมตัวอยู่ในหินที่มีอายุน้อยกว่า ซึ่งอยู่ชั้นบนครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าพบซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุมากกว่าในชั้นหินใด แสดงว่าชั้นหินนั้นเนี่ยเกิดก่อนชั้นหินที่มีซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุน้อยกว่าครับ
เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนและทอสดูภาพและลองคิดตามนะคะ จากรูปนี้ชั้นหินใดมีอายุมากที่สุด และชั้นหินใดมีอายุน้อยที่สุด เพราะเหตุใดคะ ใช่แล้วค่ะ จากรูปนี้หินที่มีอายุมากที่สุด จะอยู่ชั้นล่าง เนื่องจากมีซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุมากสะสมตัวอยู่ในชั้นหินนั้น และหินที่มีอายุน้อยที่สุดจะอยู่ชั้นบน เนื่องจากมีซากดึกดำบรรพ์ที่อายุน้อยสะสมตัวอยู่ในชั้นหินนั้นนั่นเองค่ะ มาดูประโยชน์ซากดึกดำบรรพ์ข้อต่อไปกันนะคะ
ข้อ 2 ใช้ระบุอายุของหิน และเปรียบเทียบอายุชั้นหิน ซึ่งจะต้องใช้ซากดึกดำบรรพ์ดัชนีครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วนักเรียนและทอสรู้จักซากดึกดำบรรพ์ดัชนีไหมคะ
ทอดขอตอบครับ ซากดึกดำบรรพ์ดัชนีก็คือซากดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะเฉพาะที่พบแพร่หลาย และมีชีวิตเพียงช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็สูญพันธุ์ไป ใช้ระบุอายุของหินและใช้เปรียบเทียบอายุชั้นหินได้ครับ
เก่งมากค่ะทอสซากดึกดำบรรพ์ดัชนีก็อย่างเช่นซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ที่มีอายุอยู่ในช่วงประมาณ 245 ถึง 65 ล้านปีก่อน เนื่องจากไดโนเสาร์มีอายุแพร่หลายในช่วงเวลาหนึ่งแล้วสูญพันธุ์ไปค่ะ
ทอดเข้าใจแล้วครับ ข้อต่อไปนะครับ ใช้เป็นหลักฐานหนึ่งในการอธิบายสภาพแวดล้อมในอดีตของพื้นที่ขณะที่เกิดสิ่งมีชีวิตนั้นได้ครับ
นักเรียนและทอสลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็อย่างเช่น ถ้าพบซากดึกดำบรรพ์ปะการังในหินเนี่ยสามารถอธิบายได้ว่าพื้นที่นั้นในอดีตอาจจะเคยเป็นทะเลมาก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าปะการังเนี่ยเป็นสัตว์ทะเลครับ
เก่งมากค่ะทอส นอกจากนี้ถ้าพบซากดึกดำบรรพ์หอยน้ำจืดบางชนิดในหิน สามารถอธิบายสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้นในอดีตได้ว่า พื้นที่นั้นในอดีตอาจเคยเป็นแหล่งน้ำจืดมาก่อนค่ะ หรือถ้าพบซากดึกดำบรรพ์พืชบางชนิดในหิน สามารถอธิบายสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้นในอดีตได้ว่า พื้นที่นั้นในอดีตอาจเคยเป็นป่ามาก่อนนะคะ แล้วซากดึกดำบรรพ์ยังมีประโยชน์อะไรอีกบ้างคะ ทอดว่ายังไงคะ
ใช้ศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต คือนำมาใช้ในการศึกษาประวัติหรือวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้ด้วยครับ
แล้วทำไมซากดึกดำบรรพ์จึงนำมาใช้ศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้คะ
อ๋อ จากที่อ่านใบความรู้อะทอดอธิบายได้ครับ ก็เพราะว่าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยเกิดมาจากโครงร่างหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต ที่ปรากฏอยู่ในหินตะกอนที่มีอายุแตกต่างกัน ทีเนี้ยเราก็จะนำข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุแตกต่างกัน และจากที่พบหลายๆแห่งมาวิเคราะห์และศึกษาอย่างละเอียด แล้วก็นำข้อมูลมาร้อยเรียงกัน เพื่อใช้อธิบายการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตจากอดีตจนถึงปัจจุบันได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้ซากดึกดำบรรพ์ที่นำมาศึกษาต้องค่อนข้างสมบูรณ์ และใช้หลักฐานอื่นๆมาประกอบกัน เพื่อสนับสนุนการอธิบายเพิ่มเติมค่ะ ปัจจุบันมีการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจากซากดึกดำบรรพ์มากมาย เช่น การศึกษาวิวัฒนาการของพืช สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สัตว์เลื้อยคลาน ไดโนเสาร์ และนอกจากนี้ที่นักเรียนและทอสสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ในด้านต่างๆ มีอะไรอีกบ้างคะ ทอสตอบได้ไหมคะ
ซากดึกดำบรรพ์เนี่ยยังสามารถบอกสภาพภูมิอากาศในอดีตได้ด้วยนะครับ เนื่องจากสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีความสัมพันธ์กับปัจจัยสภาพแวดล้อมต่างๆ อย่างเช่น อุณหภูมิ ปริมาณแก๊สออกซิเจน และแสงสว่าง การศึกษาซากดึกดำบรรพ์รวมทั้งการศึกษาชนิดหินที่มีซากดึกดำบรรพ์นั้นปรากฏอยู่เนี่ยก็สามารถนำมาแปลความหมายสภาพภูมิอากาศในอดีตได้ครับ
จากที่ทอสถามไว้เมื่อตอนต้นว่าทำไมซากดึกดำบรรพ์นี้ถึงพบบนภูเขาได้ ทอสน่าจะทราบคำตอบแล้วใช่ไหมคะ
ทอดรู้แล้วครับ พื้นที่นั้นน่ะในอดีตอาจเคยเป็นทะเลมาก่อน เพราะปะการังเป็นสัตว์ทะเลครับ
เยี่ยมมากค่ะทอส ถึงตอนนี้คุณครูคิดว่านักเรียนและทอสน่าจะสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ ลองสรุปด้วยความเข้าใจของตนเองสิคะ ซากดึกดำบรรพ์มีประโยชน์มาก ทั้งใช้ศึกษาการลำดับชั้นหิน ระบุอายุของหิน และเปรียบเทียบอายุชั้นหิน ศึกษาสภาพแวดล้อมในอดีตของพื้นที่ ศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต และศึกษาสภาพภูมิอากาศในอดีตได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน กิจกรรมประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์สนุกไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูและทอสก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย
อ้าว จบแล้วนะคะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่ามันมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะในกิจกรรมฉันรู้อะไรแล้วส่งใต้คลิปนะคะวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ